ตรวจได้เลยนะจ๊ะร้านนี้ไม่มีราคาเลยมีแต่เมนู
แต่ร้านที่ผ่านมาเขาติดราคาหมดแล้ว
เดี๋ยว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 
ต้องใส่ราคาตามมาตรฐาน ข้าวกี่ห่อกี่ห่อกล้าขาย
ได้เลยได้เลยเปิดกันค่ะ
ไม่ติดราคา
เราจะเข้า
ร้านประจวบรู้จักใช่ไหมคะ ร้านประจวบที่ขายข้าวคั่ว
แต่น้ำมันไม่รู้ว่าชีเรา
มีสิบห้าบาท
มีราคา
มีราคาหมด
เราได้ตรวจผู้ประกอบการทั้งในเรื่องของร้านอาหาร นะครับร้านจำหน่ายสินค้าของที่ระลึก นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ที่ร้านค้าเป็น ลักษณะที่ผู้บริโภคที่มาใช้ประจำซึ่งเราตรวจแล้วพบว่านะครับพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยครับ ได้ให้ความร่วมมือกับทางราชการก็คือได้ติดสลากถูกต้องเรียบร้อยนะครับ จะพบบางร้านเท่านั้นที่ที่ไม่ได้ติดสลาก ที่ไม่ได้ติดป้ายและบอกราคาซึ่งทางคณะกรรมการได้ให้คำแนะนำ นะครับให้คำแนะนำไปแล้วก็ได้แนะนำในเรื่องของการ บอกป้ายราคานะครับและวิธีการที่ถูกต้องเพื่อจะให้ผู้บริโภคเพื่อจะให้ผู้ประกอบการได้ทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย